เช้าวันที่สี่ของทริปแล้วก็เป็นวันสุดท้ายของเราที่ bandung ค่ะ เดี๋ยวสายๆวันนี้เราก็จะกลับ jakarta แล้วนะคะ ไม่ไกลจากโรงแรมมีตลาดเช้าค่ะ เราก็เลยเดินออกมาหาอาหารเช้า แล้วก็เดินเล่นในตลาดพักหนึ่งเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วเราก็เรียกแกร็บไปที่สถานีเทอเกาลัวซุมมาเรคอน ซึ่งก็เป็นสถานีรถไฟความเร็วสูง เพราะว่าวันนี้เราจะนั่ง whoosh กลับไปที่ jakarta กันค่ะ ระหว่างทางก็เห็นมัสยิดรูปทรงแปลกตา อยากจะเข้าไปดูเหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คงจะไม่มีเวลาแล้ว แล้วก็ได้เห็นสนามเปอร์ซิบ bandung ด้วยค่ะ ใช้เวลาสักพักก็มาถึงสถานีเทอกัลลัวแล้วค่ะ อันที่จริงเพื่อนๆสามารถนั่ง feeder train จากสถานีรถไฟ bandung ไปได้นะคะ นั่งได้ฟรีแต่ว่าเขาก็จะพาไปส่งที่สถานีพาดาลาราง เป็นสถานีเดียวกับตอนขามา ที่เราให้รถเช่ามารอรับตอน อี พี หนึ่งนั่นแหละค่ะ สถานีเทอกัลลัวเนี่ยเป็นต้นสายของสถานีรถไฟความเร็วสูง jakarta bandung ซึ่งก็เหมือนกับที่สถานีฮาลิมใน jakarta นะคะ ก่อนจะเข้าไปในส่วนของชานชาลาเนี่ยก็จะต้องมีการสแกนกระเป๋ากันก่อน มาถึงแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาที่ชั้นสอง ก็จะเจอกับ Convenience Store ด้านขวามือสถานีค่อนข้างจะกว้างเลยล่ะค่ะ แต่ว่าคนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ดูเหมือนว่ามีหลายพื้นที่เลยที่ยังสร้างไม่เสร็จ ร้านค้าร้านอาหารก็ยังไม่มีนะคะ ก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนสตอร์ชั่วคราวที่ด้านล่างของสถานี เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูค่ะ พื้นที่ด้านขวามือดูเหมือนต่อไปก็น่าจะมีร้านอาหารให้บริการนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยค่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูห้องน้ำที่สถานีนี้กันบ้าง ก็เหมือนที่สถานีพาดาลารางเลยค่ะ คือมีแค่สามห้อง ห้องน้ำน้อยมากๆ แต่ก็ไม่ได้มีจุดนี้จุดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูชั้นล่างกันบ้างค่ะ ก็จะมีโซนที่วางโต๊ะเก้าอี้ให้เราสามารถนั่งรับประทานอาหารได้ ด้านหน้าสถานีก็จะมีตู้ขายตั๋วแล้วก็เป็นตู้ที่เราสามารถพิมพ์เอาตั๋วของเราได้ด้วย ใกล้เวลาที่รถไฟจะออกแล้ว เดี๋ยวเราสแกนกระเป๋าแล้วก็เข้าไปด้านในกันนะคะ พอผ่านจุดของการสแกนกระเป๋าแล้วเราก็จะมาในส่วนของพื้นที่สำหรับนั่งรอค่ะ รอได้แค่ครู่เดียวเราก็เดินลงมาที่ชานชาลา ขากลับไป jakarta รอบนี้เราจองตั๋วแบบ Premium Economy Class ราคา สองแสนสองหมื่นห้าพัน รูเปียห์ หรือว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วก็จะประมาณสี่ร้อยเก้าสิบ
สี่
บาทค่ะ ด้านใน Premium Economy Class ก็จะแบ่งเป็นด้านซ้าย สาม ที่นั่ง แล้วก็ด้านขวา สอง ที่นั่งนะคะ ที่นั่งก็จะแคบแล้วก็เล็กกว่า Business Class แล้วก็ไม่มีน้ำไม่มีขนมแจกด้วยค่ะ แต่สำหรับเราเราว่ามันก็สะดวกแล้วก็ประหยัดสำหรับการนั่งเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง พอรถออกมาแล้วก็มาแวะที่สถานีพาดาลาราง สังเกตดูด้านขวามือมีภาษาไทยด้วยนะคะ นั่งไปแค่แป๊บเดียวตอนนี้เราก็มาถึงสถานีฮาลิมแล้ว ฮาลิมเป็นสถานีสุดท้ายปลายทางที่ jakarta เราก็ลงสถานีนี้ละค่ะ ที่ jakarta ครั้งนี้เราเลือกพักที่โรงแรมสแตนลีย์ ซึ่งโรงแรมเนี้ยเราเคยทำรีวิวเอาไว้ละเอียดแล้วนะคะ
ไม่ไกลจากโรงแรมก็จะมีตลาดกลางคืนด้วย หาอะไรทานสะดวกดีค่ะ หลังจากนั้นก็พักผ่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะไปที่สุสาน คาเรตบีฟักซิมิสทรีเนี่ยเป็นสุสานที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองใน jakarta นะคะ แล้วสาเหตุที่เรามาที่นี่ก็เพราะว่าอยากจะมาเยี่ยมเคารพหลุมศพของนักเขียนอินโดนีเซียคนหนึ่ง ชื่อว่าคุณปราโมเดียอนันตาตูร หรือที่คนไทยเรียกว่าคุณปราโมทและคนอินโดนีเซียจะเรียกย่อๆว่าโมดค่ะ วันนั้นเราก็ซื้อดอกไม้ไปเยี่ยมเคารพหลุมศพด้วย แต่ว่าก็เสียใจมากเพราะว่าคุณป้าท่านนี้พอเห็นว่ามีคนมาเยี่ยมหลุมศพก็แบบขยันขึ้นมาทันทีเดินมากวาดใบไม้รดน้ำต้นไม้ สักพักเดียวก็มีมาเพิ่มอีกเป็นสองคน คือเราก็เข้าใจนะคะว่าพวกคุณป้าต้องการอะไรเราก็ให้เงินไปบ้างป้าก็ยังไม่หยุดเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้มี
แต่คุณ
quality time อย่างที่เราต้องการมันไม่ได้สงบเลยอะ และสุดท้ายก็เป็นเรานี่แหละค่ะที่ต้องยอมพ่ายแพ้เดินออกมาก่อน จริงๆแล้วมันก็เป็นความผิดเราส่วนหนึ่งที่เราไม่กล้าพูดกับคุณป้าไปตรงๆว่าเราต้องการอยู่อย่างสงบ ก็ไม่เป็นไรค่ะบอกกับตัวเองให้ฮึบๆ เราเชื่อว่าครั้งหน้าเราจะมีโอกาสได้มาที่นี่อีกอย่างแน่นอน หลังจากนั้นเราก็ไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติอินโดนีเซีย ซึ่งก็วันนั้นเป็นวันที่เขาปิดนะคะ แล้วเราก็กลับมาที่โรงแรม เช็คเอาท์แล้วก็ไปที่สนามบินค่ะ ทริปนี้เป็นทริปอินโดนีเซียครั้งที่สิบของเราแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่มา ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ